เรือนสาครซาวน่าและห้องอาหารเปิดให้บริการลูกค้าแล้ววันนี้ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 24 มีนาคม 2566 ทางร้านเรือนสาครได้จัดพิธีทำบุญ ถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับการเปิดร้านวันแรก โดยมีแขกผู้มีเกียรติและเพื่อนฝูงเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง
เรียบร้อยครับ
นายอัคสิทธิ์เจริญณัฐพงศ์หรือว่าคุณโย เจ้าของร้านเรือนสาคร ได้พาชมส่วนต่างๆของเรือนสาคร ซึ่งต้องบอกว่าสวยงามทั้งด้านในและด้านนอก โดยส่วนแรกนั้นก็จะเป็นห้องอาหารที่มีหลากหลายเมนูให้ได้เลือกชิมกัน ทั้งวัตถุดิบคุณภาพ และรสชาติที่รับรองว่าต้องถูกปากลูกค้าอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ต้องการผ่อนคลาย ออกกำลังกาย ที่นี่เขาก็มีอย่างครบครัน ทั้งในส่วนของฟิตเนส ที่มีอุปกรณ์ให้ยืดเส้นยืดสาย สร้างความ fit firm ให้กับร่างกาย ถัดไปเป็นสปาระบบบ่อน้ำร้อนและน้ำเย็น เอาใจสายชอบแช่น้ำผ่อนคลาย แต่ว่าในส่วนนี้ทางเรือนสาครขอสงวนสิทธิ์ให้ลงได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะ ถัดไปค่ะก็มีห้องซาวน่า ห้อง steam อบไอน้ำ และห้องนวดแผนไทย ที่ได้คัดสรรผู้ที่มีความชำนาญในด้านการนวด การจับเส้น คลายเส้น มาให้บริการลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นทางเรือนสาครมีให้อย่างครบนะคะ ทั้งห้องล็อกเกอร์เก็บของ ห้องอาบน้ำ ห้องสุขา จุดนั่งพักผ่อน รับรองว่าสะดวกสบายผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ต้องการแน่นอนค่ะ สำหรับเรือนสาครนั้นจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ซึ่งวันนี้คุณโยเจ้าของเรือนสาครยังจัดโปรโมชั่นแบบสุดคุ้ม เอาใจสายชอบซาวน่าทั้งโปรโมชั่นแบบครึ่งปีหรือรายปีด้วย หากสนใจใช้บริการจากเรือนสาครก็เข้าไปชมได้ถึงที่ ซึ่งเรือนสาครนั้นจะตั้งอยู่ในซอยติดถนนเอกชัย ฝั่งขาเข้าตลาดมหาชัย เลยจากโรงพยาบาลเอกชัยมานิดหน่อยนะคะ หรือเยื้องกับหมู่บ้านเดอะพลาวค่ะ ซึ่งสามารถติดตามข้อมูลต่างๆได้ที่ Facebook เรือนสาครซาวน่าและห้องอาหาร หรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 099-627-9341 ค่ะ
เรือนสาครของเราก็ที่นี่มีห้องอาหารนะครับ แต่ว่าซาวน่าเนี่ยคือเราเน้นเพื่อสุขภาพโดยตรงนะฮะจะมีทั้งซาวน่า มีทั้ง steam บ่อน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็มีฟิตเนสครับผมโปรโมชั่นคือปกติแล้วเนี่ยต่อวันเนี่ยก็คือใช้บริการได้ทั้งวันนะฮะวันละ300 บาท แต่ถ้าหากมาใช้บริการบ่อย ก็ซื้อคูปองได้ฮะคูปองก็คือ 10 ใบ 2,500 ตกครั้งละ250 บาทครับ หรือจะเป็น member รายปีก็ได้นะ member รายปีเราก็มีโปรโมชั่นให้คือ 1 ปีเนี่ย28,000 บาท เราก็จะมีทั้งมี gift voucher ให้ทานอาหาร แล้วเราก็มีชั่วโมงนวดให้ฟรีสำหรับ member ครับ member เนี่ยคือใช้ซาวน่าได้ฟรีทั้งปีนะครับ คือทางสมุทรสาครนะฮะก็ยังไม่มีซาวน่าที่นี่เป็นที่แรกนะครับ ถ้าจะซาวน่าต้องเข้ากรุงเทพนะฮะตัวผมเองก็ซาวน่ามา 20 กว่าปีแล้ว ซาวน่าเพื่อสุขภาพครับซาวน่าเพื่อคลายกล้ามเนื้อ เพื่อผ่อนคลายฮะ ลองมาซาวดูครับผมว่าสดชื่นจริงๆครับผม เปิดบริการทุกวันนะฮะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มครับผม